สวัสดีค่ะ เช้านี้เด็กๆเจ็ดกุมารยึดครองพื้นที่สวนหย่อมค่ะ วันนี้แม่ให้มาอยู่เล่นกันที่สวนหย่อมครบเลยนะ ตอนเช้า อากาศสดชื่นค่ะ มันจะไม่ร้อนเหมือนในบ้าน ก็เลยให้เจ็ดกุมารมาเล่นอยู่ที่สวนหย่อมกัน พร้อมแม่กำไลทอง เอ๊ะ มีรั้วกั้นก็ยังจะขู่กันอีกลูก จะขู่น้องทำไม กำไลทองค่ะ พอดีแม่เอาหกทองไว้ข้างใน แล้วน้องผู้หญิงเขามาถุงทองมานั่งอยู่ แล้วเมื่อไหร่หนูจะเล่นกับน้องได้อะลูก ฮะ เออ อย่าทำ อย่าทำเด็กน้อย อย่าทำเด็กน้อย อารมณ์เสียแล้วทำเด็กน้อยไม่เอา ไม่เอานะลูกนะ อย่านะ กำไลทอง แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรแรงค่ะ หนูจะยึดครองพื้นที่ไปทั้งหมดไม่ได้นะลูกนะ เราต้องแบ่งกันนะลูกนะ น้องเขาอยากมาเล่นด้วย น้องเขาเล่นกับลูกหนูได้อะลูก หืม ถุงทองชอบเล่นกับลูกของหนูอ่ะ ให้ถุงทองมาเล่นด้วยได้ไหม ฮะ ข้างในก็เล่นกันโคมคามโคมคามค่ะ ห้า ห้าทองพี่น้อง เล่นกันคึกคักอยู่ข้างใน ถ้าหนูเข้ากับน้องๆได้ หนูก็จะบ้านเราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกว่านี้นะลูกนะ จะได้เล่นกันสนุกนะ เด็กๆก็อยากจะเล่นกับแม่กำไลทองค่ะ สามกุมาร สามกุมารเขาก็อยากเล่นกับแม่กำไลทอง อารมณ์เสียเหรอลูก ฮะ ไปรับเล็บนะอารมณ์เสียเหรอ หงุดหงิดอะไร ฮะ เหมือนเขาจะห่วงพื้นที่ เขาไม่ค่อยอยากให้ใครเข้ามาสวนหย่อม ตั้งแต่เขาติดสวนหย่อมนี่เขาจะจ้องจะออกตลอด ถ้าเขาไม่ได้ออกเขาก็จะหงุดหงิดค่ะ ส่วนเด็กๆเจ็ดกุมารของเราครั้งแรกที่แม่ให้สามกุมารออกมาค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นแม่จะไม่ได้ไม่ได้ให้สามกุมารออกมา แม่จะให้แต่สี่กุมารออก เพราะเห็นเขายังตัวเล็กอยู่ สนุกคึกคักกันใหญ่เลยนะลูกนะ ในบ้านอากาศร้อนมากแม่ก็เลยให้มาเปลี่ยนบรรยากาศช่วงเช้า จะได้รับอากาศที่ดีบ้าง มาเล่นอยู่ที่สวนหย่อมเล็กๆของเรานะลูกนะ สวนหย่อมคอนกรีตเล็กๆของพวกเรา มันก็ยังจะพอช่วยให้พวกหนูได้รับอากาศบ้าง มีต้นไม้บ้าง ชอบค่ะ ทองแท้ชอบมาก อยากออกตลอดเวลาเหมือนกัน เมื่อคืนนี้อากาศร้อนมาก แม่กิ่งก็เลยปล่อยให้สีทองอยู่สวนหย่อม อยู่หลังบ้านแล้วก็อยู่สวนหย่อมเลย ไม่ปิดประตูเลยค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งลองมานั่งดูแล้วอากาศมันดี อะไรอีกลูก ทำไม ทำไมน้องก็แค่มานอนดูเฉยๆ น้องอยากมานอนดูเฉยๆ ฮะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ยอม ไม่ยอมให้มานอนดูที่ประตู ไม่อยากเห็น ใช่ไหม ไม่อยากเห็นน้องใช่ไหม เรามาอยู่ที่หลังเขานะลูก เราจะมาหวง หวงพื้นที่หมดไม่ได้นะ ฮะ กำไลทองมาอยู่ที่หลังน้องๆนะ ก็ต้องแบ่งน้องๆมาเล่นด้วยสิลูก ฮะ อันนี้ก็บ้านของน้องๆเหมือนกันนะ อยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันนะลูกนะ เออ อ่ะลูกมา แต่มุตมิมาเล่นทางนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปใกล้แม่กำไลทอง ดูค่ะ ไปแอบดูเขา ไปแอบซุ่ม ไปแอบซุ่ม คนอะไรหวงมากมาย ไปแอบซุ่ม ไอเด็ก <laughs> ไอเด็กน้อยก็อยากจะเล่นกับแม่ โอ้ย ไอแม่ก็ดู ดูท่าแอบซุ่มเขาค่ะ ไม่ยอมให้น้องมาอยู่ตรงประตูกันเลย ทาง ทางข้างในบ้าน ก็อยากจะออกมาแอบดู พอมาแอบดูก็จะขู่เขา ก็ไปนอนแอบซุ่มเขา นะ มาลูกนะ แบ่งให้น้องมาอยู่บ้าง ทางนี้สำ- สำรวจยังไม่ทั่วค่ะ นี่แม่มีลูกนะ นี่ เด็กๆวิ่งเล่นกันค่ะ คึกคักคึกคัก สองสามวันนี้เด็กๆไม่ค่อยได้วิ่งเล่นค่ะ เอาแต่กินแล้วก็นอน อากาศร้อนมากใช่ไหมลูก โอ้ หนูต้องฝึกกระโดดนะลูกนะ พี่ทองแท้เขาเก่งแล้วเขากระโดดได้ละ ทองแท้กระโดดได้แล้ว แม่ไม่เอาผ้าปูให้นะลูก เพราะว่าอยู่แบบนี้จะได้เย็นๆ โอ่งมันจะเย็นนะลูกนะ อืม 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 อ่ะสาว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 สำรวจพอยังลูกลงมาเล่นได้แล้วมา พอแล้วสำรวจพอแล้วมา